ต่อไปหัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ การสร้างรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ จงสร้างรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีด้านประกอบมุมยอดยาว A หน่วย มุมที่ฐานมีขนาดเท่ากับมุม K อ่ะ มาเริ่มสร้างค่ะ เริ่มต้นนะคะ ให้นักเรียนสร้างเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ อ่ะ จากนั้นนะคะ กำหนดจุดหนึ่งจุดบนเส้นตรงนะคะ จุดตรงไหนก็ได้ แต่ครูจะใช้ประมาณนี้นะคะ อย่ากึ่งกลางมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้เป็นฐานนะคะ ให้ชื่อว่าจุด A นะคะ ที่จุด A ค่ะ ครูจะสร้างให้มันมีขนาดเท่ากับมุม K ตรงนี้นะคะ อ่ะ ก็เราเคยเรียนการสร้างมุมที่มีขนาดเท่ากับมุมต้นแบบไปแล้ว เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเลยค่ะ ใช้จุดยอดมุมของมุม K นะคะ เป็นจุดศูนย์กลาง นักเรียนสร้างส่วนโค้งขึ้นมาหนึ่งส่วนโค้งให้ตัดแขนทั้งสองข้างแบบนี้ แล้วนักเรียนก็ใช้จุด A ค่ะ รัศมีเท่าเดิมนะ มาใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ แล้วเขียนส่วนโค้งขึ้นมาหนึ่งส่วนโค้งแบบนี้ก่อน จากนั้นนะคะ นักเรียนก็เอาวงเวียนไปวัดความกว้างของมุมที่เราสร้างไว้ตรงนี้ของมุม K นะ แล้วก็มาที่จุดตัดนะคะ แล้วก็สร้างส่วนโค้งให้มันตัดกับส่วนโค้งแรกแบบนี้ได้เลย อ่ะ พอได้แล้วนะคะ ลากจากจุด A ขึ้นพะ ขึ้นไปนะคะ โอเคนะ ลากให้ยาวไปก่อนนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องใช้ความยาวเท่าไหร่นะคะ แต่เขาบอกว่าด้านประกอบมุมยอดใช่ไหมคะ ต้องยาวเท่ากับ A หน่วย ดังนั้นนักเรียนก็ต้องเอาวงเวียนค่ะ ไปวัดที่ A หน่วยนะคะ อ่ะ กางรัศมีให้ได้เท่ากับ A หน่วยแบบนี้ โอเคนะ จากนั้นค่ะ ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วเขียนส่วนโค้งให้ตัดกับรังสีที่เราเพิ่งลากไปตอนแรก แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้แล้วค่ะ นี่คือจุดตัด นะคะ จุดนี้ครูให้ชื่อว่าจุด B ค่ะ เราจะรู้ว่ามุมนี้คือมุม K แล้วจาก A ถึง B เนี่ยค่ะ ยาวเท่ากับ A หน่วยแล้ว อ่ะ เราจะประกอบรูปให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ เอ่อ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแปลว่า ด้านประกอบมุมยอดเนี่ยค่ะ ต้องยาวเท่ากันใช่ไหม ในเมื่อตรงนี้คือ A หน่วย แปลว่ามันก็ต้องลากลงมา A หน่วย ดังนั้นนักเรียนใช้จุด B ค่ะ เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมีเท่ากับ A หน่วยนะ แล้วเขียนส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นตรงด้านล่างแบบนี้ค่ะ มันจะเกิดจุดตัดหนึ่งจุดนะคะ จุดนี้นะคะ ให้ชื่อว่าจุด C ค่ะ แล้วลาก บี ซี ได้เลยค่ะ โอเค จาก B ถึง C นี่ก็ยาว A หน่วยค่ะ เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วค่ะ มุมที่ฐานก็ต้องเท่ากันอยู่แล้ว ซึ่งด้านนี้ก็จะเท่ากับมุม K ไปด้วย เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ จงสร้างรูปสามเหลี่ยมให้ฐานยาว หก เซนติเมตร มุมที่ฐานมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า และ สามสิบ องศา เริ่มต้นนะคะ นักเรียนเราจะต้องมากำหนดก่อนนะคะ ว่ามุม หนึ่งร้อยห้า องศาเนี่ยค่ะ เราจะใช้แนวคิดอย่างไรดี มุม หนึ่งร้อยห้า องศานะคะ ข้อนี้ครูจะใช้เป็น หกสิบ องศาบวก สี่สิบห้า องศานะคะ อ่ะ เริ่มสร้างค่ะ เริ่มต้นนะคะ ให้นักเรียนสร้างเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ กำหนดจุดหนึ่งจุดบนเส้นตรงนะคะ ให้ชื่อว่าจุด A ค่ะ จากนั้นเขาบอกฐาน หก เซนติเมตร แปลว่าให้นักเรียนวัดไปเลยค่ะ หก เซนติเมตร แล้วจุดไว้ โอเคนะ จากนั้นค่ะ ให้ชื่อว่าจุด B เขียนข้อมูลด้วยนะคะ ว่าตรงนี้ หก เซนติเมตร จากนั้นนะคะ ที่จุด A ค่ะ ให้นักเรียนสร้างมุมขนาด หนึ่งร้อยห้า องศาหรือ สามสิบ องศาก็ได้ ในที่นี้ที่จุด A นะคะ ครูจะสร้างมุมขนาด หนึ่งร้อยห้า องศาค่ะ เริ่มต้นนะคะ ครูจะสร้างส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นตรงก่อน จากนั้นนะคะ ครูจะสร้างมุม สี่สิบห้า องศาก่อน โดยการที่เราจะสร้างมุม เก้าสิบ องศาแล้วแบ่งครึ่งค่ะ อ่ะ เริ่มสร้างเลย อ่ะ ได้ เก้าสิบ นะคะ แล้วแบ่งครึ่งให้เป็น สี่สิบห้า องศา การแบ่งครึ่งเราต้องแบ่งครึ่งด้านขวา เพราะเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมของเรา เพราะฉะนั้นครูจะต้องแบ่งฝั่งนี้นะคะ ให้เป็น สี่สิบห้า องศา แบบนี้ค่ะ อ่ะ แล้วนักเรียนก็ลากเส้นปะไปก่อนนะคะ พอเราได้ สี่สิบห้า องศาเสร็จแล้วค่ะ ให้เราสร้างต่อไปอีก หกสิบ องศานะคะ อ่ะ ก็จะสร้าง หกสิบ ก็ต้องไปปรับขนาดวงเวียนนะคะ ให้เท่ากับส่วนโค้งแรกแบบนี้ จากนั้นนะคะ ใช้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ เพราะมันคือ สี่สิบห้า องศานะ สร้างต่อไปอีก หกสิบ องศาค่ะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ มุม หนึ่งร้อยห้า องศา อ่ะ แล้วนักเรียนลากรังสีขึ้นไปนะคะ ลากไว้ยาวๆหน่อยนะ ลากไปก่อน โอเคนะ จากนั้นค่ะ ที่จุด A นะคะ เราก็จะได้มุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยห้า องศาตามที่เราต้องการแล้วค่ะ คือจากตรงนี้นะ ถึงตรงนี้ค่ะ โอเค ไปที่จุด B บ้างนะคะ จุด B เราจะสร้างมุมขนาด สามสิบ องศาค่ะ เริ่มต้นนะ นักเรียนก็ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็สร้างส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นตรงนะคะ คราวนี้มุม สามสิบ เราต้องอยู่ด้านซ้ายนะคะ ดังนั้นรัศมียังคงเท่าเดิมค่ะ ครูจะใช้จุดนี้นะคะ ฝั่งนี้เท่านั้นนะ เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ แล้วเขียนส่วนโค้งขึ้นมาให้ตัดกับส่วนโค้งแรกค่ะ อ่ะ ที่จุดนี้นะคะ ก็คือมุมที่มีขนาด หกสิบ องศา นักเรียนก็ลากเส้นปะไว้ก่อนนะคะ โอเค เรายังไม่ใช้ เพราะเราต้องการแค่ สามสิบ องศา ดังนั้นเราก็แค่แบ่งครึ่งมุม หกสิบ องศาค่ะ แบ่งครึ่งมุมแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ครูขอลบหน่อยนะ อ่ะโอเค เอาใหม่นะคะ ใช้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ โอเค แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ แบ่งครึ่งมุม หกสิบ นะคะ จากนั้นมันจะมีจุดตัดหนึ่งจุดนะคะ ให้นักเรียนลากรังสีนะคะ จากจุด B ผ่านจุดตัดนะคะ แล้วก็ลากให้ยาวนะคะ ไปถึง รังสีอีกข้างหนึ่งที่เราสร้างไว้แบบนี้ค่ะ โอเคนะ ให้มันตัดกับด้านนี้นะคะ โอเค เราก็จะได้แล้วค่ะว่ามุม B ตรงนี้ค่ะ เรามีขนาดเท่ากับ สามสิบ องศา แล้วก็กำหนดจุดตัดตรงนี้นะคะ ให้ชื่อว่าจุด C นักเรียนก็จะได้แล้วค่ะว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี ของนักเรียนตามตรงเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนะคะ